ในมหานครแห่งหนึ่งที่ไม่เคยหลับไหลความลึกลับ และความมืดครอบงำในทุกตรอกซอกซอยผู้คนในเมืองนี้ต่างดำรงชีวิตอย่างเงียบงันระหว่างเงามืด และแสงไฟหัวใจของเมืองนี้ ไม่เต้นไปตามความดีงามแต่กลับถูกขับเคลื่อนด้วยความโลภจากการหลอกลวง และความรุนแรง ในเงามืดแห่งนี้คือที่อยู่ของสมาคมนักฆ่ากลุ่มผู้เชี่ยวชาญศิลปะการลอบสังหารที่ฝึกฝนกันแบบลับเฉพาะสมาคมนักฆ่าไม่ได้แค่สร้างนักฆ่าที่เหมือนกัน แต่ทุกคนมีลักษณะพิเศษเฉพาะตัวต่างกันทั้งพลังทักษะ และวิธีการฆ่า ที่นี่เองคุโรเด็กหนุ่มที่เติบโตมากับสมาคม ได้เรียนรู้ทั้งศิลปะการต่อสู้การลอบสังหาร และการอยู่รอดในโลกที่โหดร้ายเขาเคยคิดว่า เขาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ แต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือความจริงที่กำลังจะเปิดเผย และเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล วันหนึ่งสมาคมนักฆ่าถูกโจมตีในค่ำคืนที่เต็มไปด้วยความโหดเหี้ยมคุโรพบว่า เขาถูกหักหลังโดยใครบางคนในกลุ่มและทันใดนั้นเขาก็ได้กลายเป็นเป้าหมายระดับต้นๆของสมาคม ด้วยสถานการณ์ที่กลับตาลปัตรเขาจำเป็นต้องหนีอย่างไม่มีความเชื่อว่า ใครเป็นมิตรหรือศัตรูแม้แต่เพื่อนร่วมฝึกที่เคยเติบโตเคียงข้างกันกลับล่าล้างบางเขาอย่างไม่ยั้งมือเส้นทางการเอาชีวิตรอดของคุโร ไม่ใช่แค่สู้เพื่อรอดแต่ยังต้องหาคำตอบว่าใครคือผู้บงการที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด คุโรเริ่มออกเดินทางท่ามกลางเงามืดของเมืองเสียงของฝีเท้าของศัตรูดังอยู่รอบๆโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นตรอกหลังจากบ้าน หรือบนดาดฟ้าสูงเสียดฟ้าเขาต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่กดดันที่สุดในชีวิตต้องหายใจให้เงียบที่สุด และหาเส้นทางให้กับตัวเองในเมืองที่อันตรายเทียบเท่ากับสนามรบ อดีตเพื่อนนักฆ่าของเขาไล่ล่าด้วยความดุดัน พวกเขาแต่ละคนมีความสามารถพิเศษเฉพาะตัวองค์ประกอบของการลอบสังหารที่หลากหลายเหล่านี้ทำให้คุโรต้องคิดหาทางเอาชีวิตรอดอย่างละเอียดและรอบคอบ ในระหว่างการหลบหนีคุโรได้รับความช่วยเหลือจากบุคคลลึกลับ ที่อ้างว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับการทรยศครั้งนี้ พวกเขาช่วยเขาด้วยคำแนะนำที่เป็นประโยชน์แต่สิ่งที่ตามมาจากการพบกันนี้ คือการถูกหลอกเข้าสู่กับดักซ้อนแผน แม้จะหนีรอดมาได้แต่คุโรกลับเสียทั้งพลังใจ และกายที่เหนื่อยล้าทำให้เขาเริ่มตั้งข้อสงสัยกับทุกคนที่อยู่รอบตัว คุโรไม่สามารถหลีกเลี่ยงอดีตของตัวเองได้อีกต่อไปเขาต้องต่อสู้ทั้งในเชิงร่างกาย และจิตใจการเผชิญหน้ากับอดีตพี่น้อง คนใกล้ชิดกลับกลายเป็นความท้าทายทางจิตใจที่ใหญ่ที่สุด การต่อสู้ของเขาไม่ได้เป็นแค่เรื่องของการเอาชนะ ในสนามรบแต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความขัดแย้งอยู่ภายในใจของเขาเองคุโรเริ่มสงสัย และได้ตั้งคำถามกับตัวเองว่านี้เขาเป็นแค่เครื่องมือของสมาคม หรือนี่คือโอกาสที่จะทำให้เขาจะกำหนดชีวิตเป็นของตัวเอง เมื่อการหลบหนีและการสืบสวนเข้าใกล้สู่จุดสิ้นสุดคุโรพบเบาะแสที่นำไปสู่คนอยู่เบื้องหลังการเผชิญหน้าครั้งนี้ ไม่ได้มีเพียงแค่การต่อสู้ทางร่างกาย แต่ยังเป็นเกมจิตวิทยาที่ซับซ้อน ผู้บงการเปิดเผยตัวตนอย่างมั่นใจ พร้อมเผยความจริง ให้เห็นถึงการเชื่อมโยงกับอดีตของคุโรอย่างสะเทือนใจ ความจริงที่เกี่ยวโยงถึงเหตุผลการล่มสลายของสมาคม และความเกี่ยวข้องของคุโรในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต เมื่อการต่อสู้ครั้งสุดท้ายมาถึงมันไม่ใช่แค่การพิสูจน์ความสามารถของคุโร แต่เป็นสนามรบที่วัดจิตใจเขาต้องเผชิญกับทางเลือกว่า จะล้างแค้นผู้บงการ หรือจะใช้โอกาสนี้ในการเปลี่ยนแปลงระบบที่เป็นอยู่ให้หมดสิ้น ประสบการณ์ในเกมจิตวิทยา และการต่อสู้ทางกายภาพทำให้คุโรตัดสินใจเลือกเส้นทางที่ไม่เคยคิดมาก่อน หลังจากการต่อสู้สิ้นสุดลงเมืองทั้งเมือง เริ่มรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่มองไม่เห็นคุโรเดินออกจากความมืด และทิ้งอดีตไว้เบื้องหลังเขาเดินไปสู่อนาคตใหม่ และเปิดตำนานบทใหม่ในชีวิต แต่ในเงามืดของเมืองยังคงมีเงาของศัตรูใหม่ๆ ที่รอเวลาปรากฏตัวอีกครั้ง เตรียมพร้อมสำหรับการผจญภัยครั้งใหม่ ในโลกของฆาตกรที่โหดเหี้ยม